ปัญหาต่อไปเกี่ยวในเรื่องของการเจริญอานาปานสติว่า เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ใหญ่บอกว่าการเจริญอานาปานสติต้องเป็นไปตามลำดับตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจนถึงจตุตถฌาน แต่ถ้าหากว่าญาติโยมซึ่งเป็นชาวบ้านเนี่ย ไม่มีเวลาพอในการที่จะสามารถทำฌานสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าสามารถทำแค่พื้นฐานเบื้องต้นคือได้แค่อุปจารสมาธิ อย่างนี้เป็นต้น แล้วสามารถจะเอาสมาธิขั้นอุปจารสมาธิ มาเป็นปัจจัยต่อการเจริญวิปัสสนาในรูปกรรมฐานนามกรรมฐานได้หรือเปล่าครับ
ဒုတိယမေးခွန်းအနေနဲ့ကတော့ လူပုဂ္ဂိုလ်အနေနဲ့က တရားအားထုတ်ဖို့အချိန်ကအလုပ်နဲ့ယှဉ်ပြီးတော့လုပြီးတော့ကြိုးစားအားထုတ်နေရတဲ့ဘဝဖြစ်တဲ့အတွက် အကယ်၍များအာနာပါနကိုရှုပါပြီတဲ့။ဒါပေမဲ့ဥပစာရသမာဓိအဆင့်အထိပဲရောက်တယ်ရောက်ခဲ့တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဥပစာရသမာဓိကိုပဲအခြေခံပြုပြီးတော့ဝိပဿနာဘာဝနာဖက်ကူးပြီးတော့ဝိပဿနာအားထုတ်မယ်ဆိုရင်ရောဖြစ်နိုင်ပါမလားဘုရား
ဖြစ်နိုင်ပါတယ်နော်။
မှန်ပါ
ဥပစရသမာဓိကဝိပဿနာကုလို့ကလည်းကုနိုင်တယ်။သို့သော်အာနာပါနလမ်းစဉ်မှာဥပစရသမာဓိဆိုတာကကြည်လင်တောက်ပနေတဲ့အာနာပါနပဋိဘာဂနိမိတ်ကိုအာရုံယူပြီးဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သမာဓိတစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ်။ဒါတော့ကြည်လင်တောက်ပနေတဲ့အာနာပါနပဋိဘာဂနိမိတ်ကိုမှမမြင်ရသေးရင်တော့ထိုပုဂ္ဂိုလ်သန္တာန်မှာဥပစရသမာဓိဖြစ်နေပြီဆိုတာကတော့ဘယ်လိုမှပြောလို့မရပါဘူး။ဒါကြောင့်တကယ်ဥပစရသမာဓိအရှိအထိရောက်ခဲ့မယ်ဆိုရင်ကြည်လင်တောက်ပနေတဲ့အာနာပါနပဋိဘာဂနိမိတ်ကိုအာရုံယူနေတဲ့တနာရီနှစ်နာရီလောက်ညောစွာကပ်ပြီးတည်နေတဲ့ဥပစရသမာဓိမျိုးကတော့အလင်းရောင်ကိုဉာဏ်ရောင်လို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့အလင်းရောင်ကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့စွမ်းအားရှိခြင်းကြောင့်ထိုဉာဏ်ရောင်ရဲ့အကူအညီဖြင့်ဓကမတကိုစနစ်တကျအားထုတ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းအောင်မြင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရှိကောင်းရှိနိုင်ပါတယ်။
การที่ เรา เจริญไปจนถึงขั้น อุปจารสมาธิเนี่ย ท่านบอกว่าสามารถที่จะ ทำอุปจารสมาธินั้นให้เป็นบาทฐาน ต่อการที่จะเจริญต่อยอด ด้วยวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเป็นไปได้คือสามารถทำได้ แต่ท่านเน้นว่า การที่เราจะดูหรือจะรู้ จะพิจารณาว่าอุปจารสมาธิเกิดหรือยังไม่ได้เกิดเนี่ย ก็ให้เราดูที่ว่า อานาปานสมาธิที่เราเจริญนั้น สามารถ ปรากฏเป็นปฏิภาคนิมิต ปรากฏเป็นขั้นหรือปรากฏถึงขั้นปฏิภาคนิมิตคือเป็นแสงสว่างเช่นแสงดวงดาวนั้นแล้วหรือยัง ถ้าสมาธิเราสามารถเห็น ปฏิภาคนิมิต นะเป็นแสงเช่นแสงของดวงดาวได้แล้วนั่นหมายความว่าจิตเรา ได้มีอุปจารสมาธิปรากฏแล้ว ถ้าถึงจุดนั้นได้ เราสามารถจะใช้ อุปจารสมาธิประเภทนี้ เป็นบาทฐานในการจะเจริญวิปัสสนาปัญญาต่อได้เลย